อืม อันนั้นมีอ้ายย้อยย้อยย้อย มีอ้าวมีอ้า อ้าวอ้า นามีอ้าวมีอ้า อันนามีอ้าวมีอ้า นามีอ้าวมีอ้า อันนามีอ้าที่เจ้าอยู่เลยเอ อันนามีอ้าที่เจ้าอยู่เลยเอ อันแม่จะมีอ้าที่เจ้าอยู่เลยเอ อืม อันแม่นามีอ้าที่เจ้าอยู่เลยเอ มีกัวหรอเสือไปซอบป้อนได้ อืม อยู่กับแม่ทุกวันเลยนะ อยู่กับไอ้แม่ทุกวันเลยนะ อยู่แม่แม่ทุกวันเลยนะ อยู่กับแม่แม่ทุกวันเลยนะ อังเกืออังเกือ นางเกือ อังเกือ อังเกืออังเกือ อังเกื อังกึงกึทำอะไรนะ อังกึงกึทำอะไรนะ หนูดีอ่ะหนูดี ใครอยู่ตรงนั้นนะ ไอ้หนูดีหรือเปล่า ใครอยู่นี่นะ อันนี้ใครนะ อันกึงกึงนะ อันกึงกึงกึงกึ อันกึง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 กึ อันกึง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 กึอันกึงกึงกึงกึ อันกึงกึงกึงกึ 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 อันกึงกึงกึงกึนะ ไอ้นางคืนวันนี้ อืม อันนี้ที่ฉันจะกันนะ อันนี้ที่ฉันนุ่นจูเน่ อืม อังกฤ อันนั้นอังกฤ อังกฤอังกฤอังกฤ 哎呀，你对对明菜呢？อังเกลือ อังเกลือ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  อืม อังเกลือ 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 哎呀，ที่ฉันนุ่นจู อืม Niam twg sawv ntxuav ntxuav as. Niam twg sawv ntxuav kuv ne. เยอะอ่ะ อย่างนี้ใช่ไหม
อืมอันนี้ขอเส้นก็มีแล้ว
เหรอ อร่อยไหมอ่ะ
ตุ๊กตาเอาข้าวให้ลูกแสกินอ่ะ
เหรอ
ตุ๊กตาหมีทำลูกแสกิน
เหรอ แล้วลูกเซ็กมีเพื่อนชื่ออะไร
เออเออลุงตั้มหมีหมีทำอะไรอาหารลูกแสกินอ่ะ
เหรอ
อาหารลูกแสกินอ่ะ
เหรอ <laughs> อังเกอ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 เฮ้ยเฮ้ยน่ะอังเกอเนาะเนี่ยอันนั้นอังเกอที่กังปืนเนี่ยอันนี้อังเกอที่กังปืนเลยเนี่ยอะไรอังเกออังเกอที่กังปืนเลยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาจารย์ที่กังปืนเนาะอาจารย์ที่กังปืนเนาะอะปืนละมาอะปืนละมา
สกปรกกันนะ เดี๋ยวพ่อจะไปล้างหน้าบ้านนี่แน่
เอาหนูรู้สึกก็ไปเล่นด้วยเนาะ
เออ
เอาเดี๋ยวอุ้ยไม่เห็นแล้วแน่แน่ไม่เห็นแล้วเนาะแน่แน่ไม่เห็นแล้วเนาะ
เออไม่เห็นแล้วนะ
แน่ไม่ต้องทำอะไรรู้ใจแล้วนะ
อังเงอันนั้นอังเง
เรา
อังเง
จะถ่ายรูปด้วย
อังเงอังเง
ถ่ายรูป ได้ถ่ายรูป
Ừ. Mẹ ơi, chị càng phụ sao lại luôn. Mẹ mẹ anh cứ cứ à, anh cứ cứ à, ê anh cứ anh cứ anh cứ nửa nửa lông rong mà nửa
ตัวช่าง ตัว
เจ้าอังcứ cha giờ
ถ้าตัวมาเอ๊ะเอ๊ะเนี่ยเออ
anh cứ có mà nhỏ anh cứ có phò cơ à nhở
อืม นั่นนะ 人就怕哈龙呢，嗯，人 就怕哈龙呢，嗯，
<laughs> Cái có hà mà nữa mà
人就怕哈龙呢，啊，
Cô hà mà đi cho hà là con lục kiểu chứ mà
嗯，人 就怕哈龙呢，嗯，啊，来，就怕哈龙怕婆婆呢，嗯，怕哈龙怕婆婆呢，嗯啊，
nữa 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 nữa
嗯，怕哈龙怕婆婆婆呢，
nữa
嗯，怕婆婆婆婆呢，嗯，怕婆婆婆婆呢，嗯，来，怕婆婆婆呢，
nữa
เป็นพ่อปู่สู้ใช่
Nhớ chuyện nó sẽ không có đi nữa
นะ นะอื ม
thì mẹ đi hìnhยิ้มอย่างนี้เลยนะ
อืมอ่ะอืม
ที่แม่ไม่เห็นอารมณ์ดีอย่างนี้เลย
อืมปปปนะอืมอันเฟเฟเฟมินชัยนะอืมอันเฟเฟมินชัยนะนะ
อารมณ์
อืม
ช่าง
อืมเอ๊ะอันจึงอันจึง
Ôi, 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 ôi,กัดลังเตลต่างภาษาบายอืมอืมอืม
Có nhắc cho bây giờ.
ชดชดไปปัวลอยจังเออ น่ะเจ้าก็
Họ tôi mất bé bộ của cụ cho một tân. Cụ tân cho em bé bộ xí này.
อืมอืม
Cho
อืม
mình tôi cho hai ít lá.
อืม。